สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับช่อง taladnatvintage นะครับ คลิปนี้ก็พามาดูเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ คุ้นคุ้นหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือ Magnet นะครับ Magnet SA-3 นะครับ ตัวหนังสือจะเลือนๆหน่อย ก็สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเก็บไว้นานนะครับ คงคงเก็บไว้ไม่ได้ใช้นานเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นงาน กึ่งกึ่ง rebuild เลยนะครับ ก็ต้องเช็คหมดเลยนะครับ เช็คตั้งแต่สวิตช์ไฟนะครับ ลูกบิด volume อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ดูอะไรอุปกรณ์ข้างในด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานเช็คที่ ทุกภาคส่วนเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เสียงสไตล์เสียงก็จะโปร่งนะครับ เสียงโปร่ง ใสๆโปร่งๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชัดๆ แนวแนวเสียงจะออกแบบนั้นนะครับ SA-3 นะครับ เท่าที่เห็นดูนี่ ด้านด้านหน้านี่ก็คือ สภาพก็ มันก็อาจจะมีรอยมีอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านบนด้านบนก็ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูสภาพด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูแล้ว ตัวหนังสือเลื่อนหายไปบ้างนะครับ แล้วก็มีคราบคราบนะครับสนงสนิมอะไรพวกนี้พวกนี้ต้องถอดเช็คหมดเลยนะครับ พวกยูลิงพวกอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ สัญญาณนะครับ สัญญาณมันหาย drop ช้า หน่วงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราต้องถอดเช็คนะครับ เดี๋ยวดูด้านในหน่อยนะครับ ด้านใน ครับมาดูสภาพด้านในนะครับ Magnet SA-3 นะครับ ด้านในก็ฝุ่นเยอะๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ จะเห็นว่ามี บางตัวนะครับ เข้าใจว่าตัวนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าหม้อแปลงเดิมของเขาไม่ได้เป็นเทอรอยนะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่มาอันนี้มันขยับเขยื้อนได้นะครับ ก็คือของเดิมมันจะเป็นหม้อแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เท่าที่เห็นอุปกรณ์บางตัวนะครับ คือไม่ต้องวัดไม่ต้องอะไรเช็คเลยต้องเปลี่ยนเลยนะครับ มันเป็นสนิมนะครับ ตัวนี้เกือกม้าปรับ นะครับ ปรับไบอัสนะครับ เป็นสนิมนะครับ ค่าไม่ตรงละ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น ทรานซิสเตอร์ output นะครับ ก็เคยรีวิวไปนะครับ รุ่นนี้ของเดิมเขาจะเป็นยี่ห้อ เอส ที นะครับ ตัวนี้เป็น เอส ที มาเลเซียนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าแท้อยู่นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆ เอส ที น่าจะเป็นปลอมนะครับ เนี่ยตัวนี้ยังแท้อยู่มาเลเซียนะครับ ทั้งสอง ทั้ง สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า แล้วก็ เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า นะครับ อันนี้ เอ็ม ที อันนี้ดั้งเดิมเลยนะครับเขาใช้ เอส ที นะครับ ที่ผมเคยรีวิวบอกว่ารุ่นนี้นะครับ มันไม่สุดนะครับ ก็คือ ทรานซิสเตอร์ output เนี่ยนะครับเขาใช้ธรรมดาไปนะครับ ก็คือเกรดเกรดธรรมดาไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์วงจรดีนะครับ แต่ว่ามา drop ตรงนี้นะครับ drop ตรงนี้ตรง output ท่านผู้ชมท่านใดมีรุ่นนี้นะครับ ขอให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น อาร์ ซี เอ ก็ได้ Motorola ก็ได้นะครับ แล้วทุกอย่างจะดีเลยนะครับ รุ่นนี้ขาดตัวนี้อย่างเดียวนะครับ จุดอ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าใจว่า Magnet เขาหาไม่ได้นะครับ พวกโมโตพวกอะไรพวกนั้นนะครับ ของแท้นะครับ ก็เลยใช้เบอร์ เอส ที แทนนะครับ ถ้าถ้าเจอ เอส ที ก็อันนี้จะเป็นของที่ติดเครื่องมาเลยนะครับ จากจากโรงงาน Magnet เลยนะครับ ตัวนี้ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมก็ แนะนำกันไว้นะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนนะครับ เนี่ย ส่วน ด้านหน้าด้านหน้าก็ดูแล้วยังเรียบร้อยดี ตอนนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับ ยังไม่ได้เช็คเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องมีการ ตรวจอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับ แล้วถึงจะปล่อยไฟเข้าไปนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าไม่ปล่อยไฟก็เช็คไม่ได้ เพราะว่า ดูแล้ววอลลุ่มวอลลุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องเช็คก่อนนะครับ แล้วก็ พวก output พวกนี้ก็ต้องเช็คหมดเลยนะครับ อันนี้ภายในนะครับ ภายในเห็นไหม SA-3 นะครับ Magnet sa-3 ท่านผู้ชมครับรุ่นนี้เวลาถอดซ่อมจะยุ่งยากหน่อยนะครับ เราต้องเอาแผ่นนี้ออกมาเลยนะครับ เพราะว่า มันยึดอยู่ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เวลาถอดเราก็ต้องถอดหน้ากากนี้นะครับ หน้ากากมันมันครอบมันติดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราต้องดึงออกเลยนะครับ แล้วก็ ให้เป็นแผ่นแผ่นวงจรนี้นะครับ เนี่ยมันถึงจะซ่อมได้ เดี๋ยวต้องถอดด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้ผมถอดด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือการถอดซ่อม การถอดมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ ครับ เวลาจะซ่อมเราก็ต้องถอดให้หมดเลยนะครับ ถอดแบบนี้เลยเป็นแผงนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่า เวลาเรา ถอดอุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันต้องถอดด้านหลังใช่ไหมครับ ทีนี้ เราก็ต้องถอดมาเพื่อ เพื่อพลิกดูด้านหลังนะครับอ่ามาดูด้านหลังกัน อ่าอย่างที่คิดไว้นะครับ ก็คือหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงมีการเปลี่ยนมานะครับ เขาใส่ไฟ ยี่สิบเจ็ดศูนย์ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่จริงๆแล้วตามวงจรเนี่ย เขาไม่ได้บอก ยี่สิบเจ็ด นะครับ เขาบอกว่าไฟ เดี๋ยวผมดูดูก่อนนะครับ อ่าเขาบอกว่า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด โวลต์ รู้สึกไฟมันจะไม่ไม่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าเขาเขาใช้ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ศูนย์ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ค่อยตรงกับ ทางโรงงานเขาหน่อยหนึ่งนะครับ เท่าที่ดูนะครับ โอ้โห มีซ่อมมายับเยินเลยนะครับ มีซ่อมมาเต็มไปหมดเนี่ยนะครับ ดูชัดๆนะครับ อันนี้สภาพ เนี่ยนะครับ มีการต่อการอะไรนะครับ มีรอยซ่อมเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มความยุ่งยากเข้ามานะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเวลาเขาใส่ อุปกรณ์ถูกต้องไหม อย่างที่สองคือ มันมีลายวงจรเนี่ยขาดไหมตรงไหนไหมอะไรประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆคือเพิ่มงานให้ให้ช่างนะครับ เพิ่มความยากขึ้นอีกนะครับ อะไรไม่สำคัญเท่ากับมีการวางยาไว้ วางยาบางที อาจจะใส่อุปกรณ์ผิดไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ต่ออุปกรณ์ขาผิดไว้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการอะไรที่ ค่อนข้างที่เพิ่ม เพิ่มความยากนะครับในการซ่อม ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ Magnet SA-3 นะครับของลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ผมได้ทำการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มัน มี รายละเอียดเยอะอยู่นะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับก็มีการวางยามานะครับ วางยามาก็ปกติแล้วรุ่นนี้มันซ่อมไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับ ผมใช้เวลาซ่อมโดยปกติก็ประมาณหนึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ล่อไปสามวันเลยนะครับ เพราะว่าโดนวางยามานะครับ ซึ่งซึ่งมันยากนะครับในในการเข้าไปตรวจเช็คว่าเขา ทำการแบบ เปลี่ยนแปลงหรือเชื่อมการเชื่อมต่อการใส่อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ว่าตรงมุมไหนจุดไหนนะครับ มัน ผมต้องไล่หมดเลยนะครับ ภาคขยายนะครับ ภาคขยายก็คืออาการของตัวนี้คือข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาดีนะครับ ข้างซ้ายจะมีปัญหา ข้างซ้ายนี่คือ ไฟมันออกลำโพงนะครับ ก็คือมีการ มีการ พูดง่ายๆคือ เหตุเสียนะครับ เหตุเสียก็คือไฟออกลำโพงนะครับ แล้วก็เสียงมันก็ ไม่ออกนะครับ ทีนี้เวลาซ่อมนะครับ เวลาซ่อม ผมก็ต้อง ในเมื่อ เราไม่รู้ว่าเขา ทำการวางยาไว้ตรงไหนใช่ไหมครับ เราก็ต้องไล่หาไล่หาอุปกรณ์นะครับ โดยที่ว่าต้องตรวจเช็คเลยทุกตัวเลยนะครับ แต่ก็มันมีข้อดีอยู่นะครับ เพราะว่า เราได้ตรวจเช็คสภาพนะครับของอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยนะครับที่มันมีปัญหาอยู่นะครับ ตัวไหนเสื่อมเราก็เราก็เปลี่ยนให้เขา อันนี้ผมมีเปลี่ยนไปหลายตัวอยู่พอสมควรนะครับ ซีกที่เสียนะครับ แล้วก็ อาการเสียตรงนี้มันมันไม่ใช่ว่า มัน ช็อตแล้ว คือไฟมันออกลำโพงไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยพวกเอาพุตพวกอะไรเงี้ยมันจะไหม้มันจะเสียนะครับอาการแบบนั้นจะง่ายกว่านะครับแต่ว่าอันนี้คืออ่าพวกเอาพุตพวกอะไรมันดีนะครับแต่ว่ามันมีไฟออกลำโพงอันนี้คือเป็นงานค่อนข้างยากนะครับ คือมีภาคขยายเสียด้วยแล้วก็ภาค pre ก็เสียต่างหากนะครับภาค pre นี่คือดีๆเสียๆเลยนะครับ คือสรุปแล้วตัวนี้นี่คือค่อนข้างที่จะใช้เวลามากเลยนะครับ คือมันมันมีจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็คือของ Magnet เนี่ยนะครับเขาจะมีอ่าเป็นตัว เจ เอฟ อี ที นะครับตัวเขาจะลบเบอร์ออกนะครับ คือโชคดีนะครับไอ้พวก เจ เอฟ อี ที มันไม่เสียเลยนะครับมันมีทั้งภาคภาค pre นะครับ เนี่ยนะภาค pre ก็มีนะครับแล้วก็ภาค amp ก็มีเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้นะครับ คือเขาจะลบเบอร์ออกนะครับไม่สามารถทราบได้เบอร์อะไรแล้ววงจรก็ไม่มีนะครับทีนี้ถ้าพวกนี้เสียนี่โอ้มันต้อง อ่าใช้วิทยายุทธขั้นสูงเลยนะครับในการเอาเบอร์แทนมานะครับแต่ถ้าให้ง่ายเลย <laughs> ก็ต้องสั่งซื้อจากบริษัท Magnet นะครับนี่แหละบอกรหัสเขาก็อันนี้คือวิธีที่ง่ายสุดแล้วนะครับ แต่ว่าโชคดีมันไม่เสียตัวนี้นะครับ ก็หลักๆมีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่างสวิตช์ไฟเสีย พวกลูกบิด volume เสียนะครับแล้วก็มีวางยามานะครับ ต่อผิดต่อถูกนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจริงๆซ่อมไม่ยากนะครับผมผมบอกเลยซ่อมไม่ยากคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไม่เก่งอิเล็กทรอนิกส์ จริงๆอ่ะบางบางอย่างซ่อมได้เลยนะครับผมจะบอกวิธีลัดให้เลยนะครับ เห็นอุปกรณ์ไหมครับอุปกรณ์เนี่ยมีไม่กี่ตัวเลยนะครับ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับมันจะมีค่าอยู่นะครับเวลาเราถอดอย่างสมมติว่า R เนี่ยนะครับเรา ถอดออกมานะครับมันเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ เขาจะเขียนเบอร์ไว้หมดเลยนะครับเบอร์เบอร์เบอร์หมดเลยพวกนี้นะครับทุกทุกอย่างทุกตัว ยกเว้นในตัวเนี่ยนะครับ เจ เอฟ อี ที เนี่ยนะครับวิธีแก้ปัญหาถ้าถ้า เจ เอฟ อี ที เสียนะครับเราก็สั่งซื้อจากบริษัทนะครับแต่ถ้า เจ เอฟ อี ที ไม่เสียก็สบายนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยซึ่งคงไม่กี่ตังค์นะครับบางทีอาจจะถูกกว่าค่าช่างด้วยนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ มีเวลาแล้วก็พอจะมีฝีมือทางอิเล็กทรอนิกส์บ้างนะครับแต่ถ้า ถ้าคิดว่า ไม่ค่อยมั่นใจอย่าทำนะครับเพราะเดี๋ยว ไฟฟองไฟมันช็อตนะครับ ช็อตช็อตเครื่องไม่เป็นไรนะครับช็อตตัวเราพังช็อตตัวเราตายเลยนะครับ ก็อันนี้ก็คือ บอกกันไว้เพราะบางคนเนี่ยพอจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์บ้างนะครับก็วิธีซ่อมนะครับเห็นไหมครับอุปกรณ์ทุกตัวมีค่ามีอะไรบอกหมดเลยนะครับนี่ซื้อบ้านหม้อได้เลยทุกตัวเลยนะครับ อาร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เนี่ย ตัวเล็กๆนี่ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์นะครับส่วนตัวใหญ่เนี่ยครับก็ครึ่งวัตต์นะครับแบบนี้ อ่าอันนี้ผมได้เปลี่ยนไปบางตัวที่มันเสื่อมๆนะครับแล้วก็ ไปไล่เช็คที่เขาวางยาไว้สำหรับหม้อแปลงหม้อแปลงเนี่ยอ่าเขาอันนี้เขาใส่มาใหม่นะครับไม่ใช่ของแท้เดิมนะครับตัวนี้ไม่ไม่ใช่ของ บริษัท Magnet นะครับเป็นเทอรอยนะครับ ส่วนด้านหน้าด้านหน้าก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกบิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็บางทีมัน ด้วยว่าอายุมันเยอะนะครับแล้วก็การใช้งานอาจจะสมบุกสมบันมาเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ เวลาหมุนเวลาอะไรมันอาจจะมีขัดขัดบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงด้านนอกนะครับแต่ส่วนด้านในนี่เช็คเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะเห็นว่าการออกแบบสวยงามนะครับย้ำอีกทีนะฮะตัวนี้ของบริษัทนะเขาจะใช้บริษัท ของยี่ห้อ เอส ที นะครับของภาคขยายตัวนี้นะครับ ภาคขยายแต่ว่า มีของผมเองนะครับมีตัวหนึ่งผมเคยทำคลิปไว้นะครับผมใส่มอโตโรล่านะครับสามศูนย์ห้าห้านะครับ ก็รู้สึกว่าเสียงดีเสียงดีกว่าเดิมเยอะไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดมีรุ่นนี้แล้วก็ มีทรานซิสเตอร์ output ยี่ห้อดีๆ อาร์ ซี เอ หรือว่า Motorola ลองใส่ดูนะครับแล้วก็ ลองลองดูเปรียบเทียบดูนะครับ บางทีเสียงอาจจะดีกว่าที่ท่านผู้ชมได้รับฟังของรุ่นนี้อยู่เดิมๆก็ได้นะครับสำหรับเสียงรุ่นนี้ก็เสียงโปร่งใสนะครับเสียงโปร่งใสเสียงใสๆโปร่งๆคมๆหน่อยเออประมาณนั้นนะครับ เสียงจัดๆนิดหนึ่งนะครับรุ่นนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองทดสอบเสียงให้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง อประกอบแล้วก็ ลองเสียงนะครับมาฟังเสียงกันดูนะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคราวนี้มาลองเสียงกันเลยนะครับตัวนี้ผมใช้ ซี ดี Player ต่อนะครับ ข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายเนี่ยนะครับที่ที่มันมีปัญหานะครับเนี่ย ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เสียงนะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ Magnet SA-3 ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็เสียงดีนะครับเสียงดีใช้ได้เลยรุ่นนี้น่าเล่นนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ